วันนี้นะครับ โลกเรานะฮะ นะครับก้าวเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีแล้วเทคโนโลยีมันมัน มัน วิวัฒนาการไปเรื่อยๆเลยนะครับและแน่นอนนะครับ สิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าวันนี้นะครับโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับมันเป็นเป็นไงฮะโทรศัพท์มือถือมันเป็นสิ่งที่ จำเป็นในชีวิตมนุษย์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลายคนบอกว่ามือถือเนี่ยนะครับมันเป็นปัจจัยห้า อ่านะครับปัจจัยหกอะไรเงี้ยนะครับนะแต่จริงๆแล้วนะครับผมบอกว่ามือถือไม่ใช่ปัจจัยห้าหรือปัจจัยหกครับมือถือวันนี้มันเป็นเปรียบเสมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายมนุษย์ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับวันนี้ถ้าคุณออกจากบ้านแล้วคุณลืมโทรศัพท์มือถือไว้ที่บ้านคุณจะต้องทำไงครับ ผมถามทุกคนทุกคนบอกก็ต้องกลับไปเอานะครับเพราะวันนี้ถ้าวันไหนไม่พกมือถือเนี่ยนะฮะ นะครับ โอ้โหแทบจะใช้ชีวิตไม่เป็นเลย นะ ใช้ชีวิตไม่เป็นเลยเพราะนั้นครับ มือถือมันเลยกลายไปเปรียบเสมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายมนุษย์เราไปเรียบร้อยแล้วนะครับขาดมันไม่ได้เลย นั่นเองนะครับและแน่นอนครับวันนี้นะครับทุกคนใช้โทรศัพท์มือถือ สิ่งที่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับก็คืออะไรครับก็คือทุกคนต้องจ่ายค่าบริการจริงไหม จริงไหมฮะซึ่งจ่ายมากจ่ายน้อย มันก็แล้วแต่ความจำเป็นนะ นะฮะใครใช้มากก็จ่ายมากใครใช้น้อยก็จ่ายน้อย แล้วแต่ความจำเป็นของแต่ละคนนะครับแต่ถ้าผมจะถามทุกคนนะครับว่าถ้าให้เลือกได้ครับ คุณต้องการจะจ่ายค่าบริการมือถือเนี่ยในราคาแพงหรือราคาถูก แน่นอนนะครับผมเชื่อว่าทุกคนตอบเป็นคำเดียวกันแล้วครับก็คือทุกคนก็อยากจ่ายค่าบริการมือถือในราคาถูกจริงไหมครับนะฮะถามคนร้อยคนนะครับทุกคนก็อยากจะจ่ายราคาถูกทั้งสิ้นน่ะ นะครับนะฮะไม่มีใครหรอกครับอยากจะจ่ายในราคาแพงแน่นอนนะครับวันนี้ในขณะที่เรานะครับเป็นผู้ใช้บริการเราอยากจ่ายค่าบริการในราคาถูกครับแต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับนะครับก็คือผู้ให้บริการ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส ดี แท็ก True Move ที โอ ที Cat Telecom หรืออะไรก็แล้วแต่ เขาเป็นผู้ให้บริการครับเขาลงทุนในการทำธุรกิจ คุณว่าเขาอยากจะได้กำไรมากๆหรือกำไรน้อยๆแน่นอนนะครับถ้าคุณจะทำธุรกิจคุณก็คุณก็อยากได้กำไรมากๆเขาก็เช่นเดียวกันนะครับมันผู้ให้บริการเนี่ยครับเขาก็อยากจะได้กำไรเยอะๆมันในขณะที่ผู้ให้บริการอยากได้กำไรเยอะๆแต่เราในฐานะที่เป็นผู้ใช้บริการเราอยากจ่ายค่าบริการถูกๆเห็นไหมฮะในเชิงเศรษฐศาสตร์ตรงนี้เขาเรียกว่า conflict of interest นะครับมันเป็นเรื่องของความขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราในฐานะที่เป็นผู้ใช้บริการแล้วแล้วเราอยากต้องการจะจ่ายค่าบริการมือถือในราคาถูก เราจำเป็นครับที่เราจะต้องมีระบบครับนะระบบที่จะมาเป็นตัวช่วยเรานะครับนะเพื่อให้เราได้ใช้โทรศัพท์มือถือในราคาถูกนั่นเองเพราะถ้าเราไม่มีระบบ นะครับเราก็ต้องจ่ายค่าบริการมือถือในราคาไปฮะในราคาแพงนะฮะราคาตามที่ผู้ให้บริการเขาเนี่ยผู้ให้บริการเนี่ยเป็นผู้กำหนด ใช่ไหมครับนะฮะซึ่งเขาเรียกเก็บมาเท่าไหร่เราก็ต้องจ่ายนะครับตามที่เขา เรียกเก็บนั่นเอง นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ